ก็สวัสดี นะนักตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเรา กลับมาอยู่นี่อ่างเก็บน้ำแม่ออนกันอีกครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าผม เหนื่อยๆเลยนะครับ สั้นๆนะ เมื่อกี้ เดี๋ยวมีอะไรให้นานาดูครับ นี่นะครับผมมาถึง ก็ตั้ง อุปกรณ์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กำลังตั้งทุ่นอยู่นะครับผมโยนทอยเหยื่อตั้งทุ่นหาระยะอยู่นะครับ ก็ นี่เลยครับ นางฟ้าไซโลครับผม ยังไม่ทันได้ประกอบสวิงเลยนะครับดูสวิงยังไม่มีด้ามเลยนะครับ โอ้โหกลัวหลุดใจจะขาดครับ กำลังตั้งทุ่นอยู่นะครับอยู่ๆก็ดึงจุ๊บจุ๊บจุ๊บจมไปผมลองวัดดูโอ้โห โดนเลยครับผม ก็ เดี๋ยวไป รอดูกันต่อนะครับเผื่อจะได้เพิ่ม ยังมีเวลาอีกเยอะครับวันนี้ เดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อน โอเคครับ ก็ไม่ทันได้ให้ดูนะครับผม ตกเป็น ไม้ตาย2ตะขอนะครับผม ชิงค่อนข้างสั้นหน่อยนะครับก็ไม่สั้นมากครับประมาณนี้นะ นี่นะครับ ก็เข้าปากทั้งสองขอเลยนะครับ มาแล้วครับ ตัวนี้น่าจะมีโลกว่าครับผม นี่ครับ เสียดายครับผมไม่ทันได้ตั้งกล้อง ไม่ได้เห็นตอนเยอะเลยครับ ลุ้นระทึกครับกลัวหลุด ไม่ได้ประกอบสวิง โอเคครับผม เจอกัน ก็นี่นะครับมาชมบรรยากาศนะครับผม อ่างแม่ออน เดี๋ยวกล้องไม่ยอมปรับแสงครับ นี่นะครับ จะมี ชาวบ้านนะครับมา ปั่นจักรยานมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับบรรยากาศมันดีครับผม สวยครับ ปกติผมก็จะนั่งหมายตู้ไฟนะครับผมนะ ตรงนู้นนะครับจะเป็นตู้ไฟที่เขาเรียกกันว่าหมายตู้ไฟแล้วเดินลงมา นี่นะครับมีน้าๆมานั่งอยู่ ก่อนแล้วนะครับ ผมเลยต้องได้ย้ายมานั่งตรงนี้นะครับ แต่ก็ฟุกครับผม โดนนางฟ้าไปตัวหนึ่งนะครับผม ไซส์น่าจะโลกว่าครับ ไปครับลุยกันต่อ ก็ตอนนี้นะครับผม ได้เปลี่ยนเป็นระยะ balance แล้วนะครับผมระยะ36เหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนเป็น balance นะครับ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า ชะโดออกวนอยู่ตอนนี้ หลายที่นะครับผม เดี๋ยว สายๆนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นระยะ54นะครับผมจะยืดออกไปไกลๆแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ผมได้เพิ่มระยะนะครับ54นู่นเลยครับ ปกติผมไม่ค่อยตกระยะไกลเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า ไม่รู้ว่าผมสายตาไม่ดีหรือเปล่า ผมดูอาการทุ่นไม่ค่อยออกนะครับระยะไกลๆนะ แต่วันนี้มันจำเป็นครับผมต้องยืดระยะออกไปครับ เพราะว่าผมเห็น น้าๆที่เขานะทางโน้นนะครับเขาตกระยะไกลแล้วเขาได้ตัวนะครับผม เลยลองดูบ้างครับ วันนี้ดู ฟ้าครึ้มๆนะครับไม่รู้จะโดนฝนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปครับผมลุยกันต่อครับ เปลี่ยนเป็นระยะ36เหมือนเดิมดีกว่า พอดีผมมองอาการทุ่นไม่ค่อยออกนะครับ ส่วนมาก54นี่ผมจะไว้ตกกลางคืนนะครับถ้า ใช้ไฟส่องมันจะเห็นทุ่นชัดนะครับ ถ้ากลางวันเนี่ย มีลมเบาๆมีคลื่นเล็กๆอย่างนี้ ผมดูไม่ออกเลย <laughs> ทุ่นมันจะถอนอะไรอย่างเงี้ยนอกจากว่าจมหายไปเลย ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ปลาใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาปลานิลก็ได้ครับผมยี่สกไม่โดนไม่เป็นไรครับ ผมเปลี่ยนเป็นระยะ36ก่อนนะครับผม ฮะ ปลานิลครับ โดนหางบอกไม่รู้เนี่ย ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ว่าแล้วโดน ดูมันแรงผิดปกติ น่าจะโลนิดๆครับ มาแล้วครับผม แต้มที่สอง รอนานเลย นี่นะครับ เกี่ยวนี่นะครับ เกี่ยวช่วง หางนะครับผม เกือบหลุดนะครับเนี่ย หมายธรรมชาตินะครับ เกี่ยวหาง ถือว่าไม่ฟาวนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า ชะโดป๊อกขนาดนี้ โอ้ เซ็งเลยครับเข้ามากวนฝูงปลา วนเวียนอยู่นี่ครับไม่ไปไหนเลย ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าครับ โดครับ หลายตัวครับ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้อง ลากันเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า นู่นครับ มานู่นแล้วลมเริ่มแรงแล้วครับ และสัมภาระผมเยอะด้วยครับ ต้อง รีบเก็บครับ ลมเสียงลมในเขานี่เริ่มแรงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ คอยกดไลค์กดแชร์คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเดี๋ยวรีบเก็บของก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
มาแล้วมีผลงานเงี้ย เมียมันจะไม่บ่น